สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Into the Wild เป็นหนังแนวการใช้ชีวิตผจญภัย โดยการที่พระเอกเนี่ยจะเดินทางเข้าไปในป่า เพื่อใช้ชีวิตที่แท้จริง ถ้างั้นเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม เริ่มเรื่องพระเอกชื่อคริสโตเฟอร์ ก็ได้โบกรถจากในเมือง ให้ไปส่งที่ชานป่า และคริสต้องเดินเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยหิมะปกคลุม และต้องเดินข้ามแม่น้ำที่เยือกเย็น จนไปเจอเข้ากับรถบัสคันหนึ่ง ที่น่าจะจอดไว้หลายสิบปีแล้วนะครับ และคริสเนี่ยก็ได้ใช้รถบัสคันนี้เป็นที่นอนและเป็นที่พักอาศัยให้แก่ตัวเอง เพราะในรถบัสคันนั้นพอจะมีอุปกรณ์ดำรงชีวิตอยู่ ย้อนกลับไป สอง ปี ก่อนที่คริสจะมาเจอรถบัสส้มหล่นคันนี้ คริสก็เรียนจบมหาวิทยาลัย และครอบครัวของคริสก็ได้จัดฉลองวันเรียนจบให้กับคริส และพ่อแม่ของเขาก็บอกว่าจะซื้อรถคันใหม่ให้ แต่คริสก็บอกว่าจะซื้อรถคันใหม่ให้ผมทำไม ในเมื่อมันไม่จำเป็น ผมไม่ได้อยากได้อะไรทั้งนั้น และหลังจากฉลองเสร็จ คริสก็ได้บริจาคเงินเก็บของตัวเอง ให้กับองค์กรคนยากไร้ ทิ้งใบปริญญา และเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าใหญ่ ด้วยรถคันเก่าคู่ใจของคริส และคริสก็ได้ไปจอดรถพัก และนอนที่สถานที่แห่งหนึ่ง ในตอนกลางคืนเกิดน้ำป่าไหลหลาก พอตื่นเช้าขึ้นมา รถของคริสก็ถูกน้ำท่วมพัง และคริสก็ถอดป้ายทะเบียนออก เพื่อไม่ให้ใครรู้ว่านี่เป็นรถของเขา และก็เผาเงินทั้งหมดที่มีอยู่ในตัว และคริสก็ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นอเล็กซานเดอร์ซูเปอร์ลุยส์ ที่คริสเปลี่ยนชื่อเนี่ย เพราะไม่อยากให้ใครตามหาเขาเจอนะครับ และคริสก็ได้นำป้ายทะเบียนรถไปทิ้งที่ถังขยะ และคริสก็เดินทางต่อด้วยการโบกรถตัดมาที่พ่อแม่คริสก็ได้ออกตามหาคริสเพราะคริสไม่ได้โทรกลับมาหาทางบ้านหลายเดือน และแล้วพ่อแม่คริสก็ไปหาคริสที่หอพัก แต่ก็พบว่าคริสย้ายออกไปได้แล้วสองเดือน ตัดมาที่คริสเขาก็เดินทางมาถึงแคลิฟอร์เนียเหนือ และเขาก็ไปเจอกับสองผัวเมียคู่หนึ่ง จึงขอติดรถไปด้วย และก็ไปถึงที่พักแห่งหนึ่ง และสองผัวเมียนั้นก็ถามว่าทำไมถึงตัดสินใจทิ้งเงินไปล่ะ คริสก็บอกว่า ผมไม่จำเป็นต้องใช้ คนที่ใช้เงินจำเป็นต้องระวังตัว พอตื่นเช้าขึ้นมา คริสก็ได้เขียนข้อความบนพื้นทรายว่าขอบคุณ และคริสก็ได้เดินทางต่อไปถึงทางตะวันออกเฉียงเหนือของดาโกตา สิบเก้า เดือนก่อนอยู่ในรถบัสคริสก็ได้ไปทำงานที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง และได้เป็นคนขับรถเกี่ยวข้าว และขณะที่พวกเขากำลังนั่งดื่มกันอยู่นั้น เจ้าของฟาร์มก็ถามว่า นี่นายจะไปไหนต่อ คริสก็ตอบว่า阿拉สกา ผมจะเดินทางไปให้สุด阿拉สกา เดินทางเข้าไปในป่า นอนกลางดินกินกลางทราย และคริสก็เดินทางออกจากฟาร์มนั้น แล้วก็ไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เพื่อที่จะไปล่องเรือ แต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าคุณจะล่องเรือ คุณต้องรอคิวอีก สิบสอง ปี หรือคุณอยากได้ไวกว่านั้น คุณก็แค่จ่ายมา สองพัน ดอลลาร์ คริสก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ และคริสก็แอบเอาเรือออกมาล่องเอง ล่องมาเรื่อยๆ จนมาเจอกับสองชายหญิงคู่หนึ่ง ทั้งสองจึงเรียกให้คริสขึ้นมาพัก แล้วก็นำอาหารมาให้คริสกิน และทั้งสองก็ชวนคริสล่องเรืออีก สองร้อย ไมล์เพื่อไปยังเม็กซิโก แต่คริสก็บอกว่าไม่เป็นไร เขาต้องไปแล้ว เพราะตำรวจตามตัวเขาอยู่ ที่เขาล่องเรือโดยไม่รับอนุญาต และคริสก็ล่องเรือหนีไป และคริสก็ได้ไปโบกรถเพื่อที่จะนั่งเข้าไปในเมือง เพื่อที่จะใช้โทรศัพท์มือถือโทรกลับไปหาทางบ้าน แต่ก็ไปเจอคนแก่ที่กำลังง้อเมียอยู่ และเวลาก็ใกล้จะหมด คริสก็เลยเอาเหรียญตัวเองให้กับคนแก่ไป และตัวเองก็ไม่ได้โทร และคริสก็ได้พายเรือไปถึงชายแดนเม็กซิโก แต่ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ข้ามไป เพราะไม่มีบัตรประจำตัว คริสก็เลยแอบขึ้นรถไฟเพื่อเดินทางต่อ จนคริสเดินทางมาถึงลอสแองเจลิส และคริสก็ได้ไปติดต่อขอบัตรประจำตัว แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ารอพรุ่งนี้เช้า และคริสก็ถามว่ามีเตียงว่างไหม ผมอยากนอน ผมอยากพักผ่อน เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามี คริสก็ได้เข้าไปนอน สักพักก็รีบออกมาแล้วบอกว่าขอบคุณมาก ผมไม่ต้องการนอนอีกแล้วครับ คริสก็แอบไปขึ้นรถไฟอีกครับ จากนั้นสักพักรถไฟก็หยุด แล้วก็มีคนมาทำร้ายเขา แล้วก็บอกว่าถ้าแกแอบขึ้นรถไฟครั้งหน้า ฉันจะฆ่าแก ตัดมาตอนที่คริสอยู่บนรถบัสส้มหล่น คริสก็ได้จัดระบบใหม่ เพื่อทำให้ตัวเองอยู่สบายขึ้น ทั้งระบบน้ำ ไฟ และการล่าสัตว์ ดูเหมือนว่าการอยู่ในป่าของคริสจะดูมีความสุขมากกว่าอยู่ในเมืองอันแสนวุ่นวายเสียอีก และคริสก็ได้ยิงกวางมูสเพื่อที่จะนำมาทำอาหาร ตามสูตรที่คนในฟาร์มบอก แต่ดูเหมือนว่าจะทำไม่สำเร็จเพราะหนอนได้มาไต่เต็มไปหมดทำให้ไม่สามารถที่จะทานได้ และกวางตัวนั้นก็ตายฟรี กลับมาตอนก่อนที่คริสจะเจอรถบัสคริสก็ได้ไปเจอสองผัวเมียตอนต้นเรื่องเจอกันอีกครั้งนะครับ เจอกันที่งานแห่งหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นงานเกี่ยวกับพวกฮิปปี้ ในคืนนั้นทั้งสามได้ไปดูคอนเสิร์ตเล็กๆ แล้วก็มีนักร้องคนหนึ่งชื่อว่าเทรซี่ขึ้นมาร้อง เช้าวันต่อมานักร้องหญิงคนนั้นก็ได้ชวนคริสไปเดินเล่นกัน แล้วก็ไปเจอลุงคนหนึ่ง และคริสก็ถามว่าลุงเชื่อในความรักไหมครับ ลุงก็ตอบว่าใช่ทั้งหัวใจเลยแหละ ฉันรักที่นี่มาก ฉันว่าเสรีภาพมันช่างงดงาม ถ้ามีคนเอาเงินสิบล้านมาให้ฉันก็ไม่ยอมย้ายออกไปหรอก ตัดมาตอนกลางคืน ทุกคนก็มาทำกับข้าวกินกัน และเมียของเลนนี่ คนขับรถนะครับ ก็คือสองผัวเมียนั้นนะครับ ก็คือเมียของเขาได้มาคุยกับคริส แล้วก็บอกว่าเขาก็เคยมีลูก และลูกของเขาก็หนีออกจากบ้านไปได้สองปีแล้ว และสองปีเขาก็ไม่เคยได้ข่าวเกี่ยวกับเขาเลย และเทรซี่ก็ชวนคริสขึ้นไปบนรถเพื่อที่จะให้คริสมีอะไรด้วย และคริสก็ถามว่าเธออายุเท่าไหร่ ตอนแรกเทรซี่ก็โกหกไปว่าเธออายุสิบแปด พอถามไปถามมาสรุปเธออายุสิบหก คริสก็พูดว่าถ้าเราอยากทำอะไรด้วยกัน เดี๋ยวฉันพาไปทำ และคริสก็พาเทรซี่ไปเปิดคอนเสิร์ตครับผม ตัดมาตอนเช้าคริสก็ออกเดินทางเพื่อที่จะไป阿拉สก้าต่อ ตัดมาตอนที่คริสอยู่บนรถบัสครับ นี่ก็เป็นเวลาหนึ่งปีครึ่ง ที่คริสออกจากบ้านมาคริสก็ได้นอนอ่านหนังสืออยู่ในรถบัสครับ โดยในหนังสือเขียนว่า ฉันผ่านอะไรมามาก ตอนนี้ฉันพบสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขแล้ว ชีวิตสันโดษในชนบทที่มีโอกาสทำตนเป็นประโยชน์ต่อผู้คน เป็นการทำความดีง่ายๆ ทำดีกับคนที่ไม่ค่อยมีคนทำดีด้วย การทำงานด้วยความหวังนั้นมีประโยชน์ แล้วก็พัก ท่องเที่ยว ดูหนังสือ ฟังเพลง รักเผื่อแผ่เพื่อนบ้าน นี่แหละความสุขในความคิดของฉัน และก็เหนือสิ่งอื่นใดการหาคู่มีลูกด้วย ไม่แน่คนเราต้องการอะไรมากกว่านั้น ตัดกลับมาก่อนอยู่บนรถบัสครับ มีลุงคนหนึ่งอาสาขับรถไปส่งคริส และคริสก็ให้พาไปที่ทะเลทรายแห่งหนึ่ง และลุงก็พูดว่าที่นี่น่าสนใจนะ แล้วอยู่นี่นานแค่ไหนแล้ว คริสก็ตอบว่าสองสัปดาห์ครับ ลุงก็ถามว่าก่อนหน้านั้นล่ะ คริสก็ตอบว่าอยู่มาหลายที่ครับ ก็ย้ายไปเรื่อยๆ ลุงก็ถามอีกว่า แล้วเธออายุเท่าไหร่ล่ะ คริสก็ตอบว่ายี่สิบสามแล้วครับ ลุงก็พูดว่ายี่สิบสามแล้วไม่คิดจะเรียนหาความรู้บ้างหรือไง หางานทำหาอะไรให้กับชีวิต คริสก็ตอบว่า ผมมองว่าอาชีพเป็นสิ่งประดิษฐ์ของศตวรรษที่ยี่สิบนะ ผมไม่ต้องการ คุณไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอก ผมเรียนจนจบมหาวิทยาลัยแล้ว ผมไม่ได้ยากจน แต่ผมเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ ลุงก็ถาม และครอบครัวเธอล่ะ คริสก็ตอบ ตอนนี้ไม่มีแล้ว และลุงก็ชวนคริสมาที่บ้าน ลุงก็พูดว่า ชีวิตฉันอยู่แต่กองทัพปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ฉันประจำการอยู่โอกินาวา เมียกับลูกอยู่สหรัฐ กำลังขับรถอยู่ดีๆ มีขี้เมาขับรถมาชนพวกเขาทั้งสอง จนเสียชีวิต สิ่งที่ฉันทำคือกินเหล้าทุกวัน แต่ฉันก็คิดได้ว่า ฉันไม่ควรไว้อาลัยให้พวกเขาด้วยการกินเหล้า ฉันก็เลยหักดิบเลิกเหล้าตั้งแต่วันนั้นมา แล้วลุงคนนั้นกับคริสก็สนิทกันเหมือนพ่อลูกเลยนะฮะ และลุงก็ให้คริสเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่บ้านตัวเองด้วย ตัดมาตอนอยู่บนรถบัสคริสเนี่ยก็เริ่มป่วยเหมือนคนบ้าแล้วครับ และสภาพนี่คือผอมมากครับ เขาคิดกับตัวเองว่าเขาไม่น่ารอดแล้ว ตัดมาตอนที่บ้านลุง ตอนตีสามลุงแกก็ตื่นขึ้นมา เพราะมีลางสังหรณ์ว่าคริสเนี่ยจะหนีจากเขาไป ลุงก็เลยไม่อยากจากกันแบบนี้ ลุงก็เลยขออาสาไปส่งดีกว่า พอไปถึงที่ลุงก็พูดกับคริสว่า พ่อฉันเป็นลูกคนเดียว แม่ฉันก็ด้วย และฉันก็เป็นลูกคนเดียวอีกด้วย ตระกูลของฉันน่าจะหมดลงที่ฉัน ตอนฉันตาย จะเป็นไรไหมถ้าฉันอยากจะอุปการะเธอ ให้ฉันเป็นปู่ก็ได้ คริสก็บอกว่าไว้ผมกลับมาจาก阿拉สก้าเราค่อยคุยเรื่องนี้กันนะครับ และทั้งคู่ก็แยกกัน ตัดมาที่บ้านของคริสทั้งพ่อแม่และน้อง ต่างก็หมดความหวังว่าคริสจะกลับมาก็ได้เอาแต่โทษตัวเองว่าที่ลูกเขาทำอย่างนี้ก็เพราะตัวเอง ตัดมาที่คริสตอนอยู่บนรถบัสคริสก็เขียนข้อความว่าความสุขมีความหมายต่อเมื่อได้แบ่งปันกัน และคริสก็กลับไปนอน แล้วก็คิดว่าถ้าผมกำลังยิ้ม และกลับไปสู่อ้อมกอดของพ่อแม่ พ่อแม่จะเห็นแบบที่ผมเห็นไหม และคริสก็ได้เสียชีวิตลงในรถบัสคันนั้นครับ ด้วยอาการป่วย เพื่อรำลึกถึงคริสโตเฟอร์ จอห์นสัน แมคเคนนิเลส ชาตะ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าหกแปด มรณะ สิบแปด สิงหาคม ปี หนึ่งเก เก้าเก้าสอง สองอาทิตย์หลังจากคริสตาย นักล่ากวางมูสพบศพเขาในรถบัส รูปถ่ายที่ยังไม่ได้ล้างในกล้องของเขา สิบสอง กันยายน ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง แคลีน แมคแคนนิเลส น้องสาวบินไปรับอัฐิของพี่ชายที่阿拉สกากลับมาชายฝั่งตะวันออก ซึ่งขนอัฐิขึ้นเครื่องบินมาในกระเป๋าเป้ของเธอ และหนังเรื่องนี้ก็จบลงครับ เท่าที่ผมเข้าใจคือในตอนวัยเด็กเนี่ยพ่อแม่คริสทะเลาะกันบ่อยมาก และคริสจะโดนบังคับให้ทำนู่นทำนี่อยู่บ่อยครั้ง โดยที่ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง เลยทำให้เขาหนีออกจากชีวิตแบบนั้น และหนีออกจากความวุ่นวายในเมือง เพื่อไปอาศัยอยู่ในป่า เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการสปอยหนังของผม ถ้ามีข้อผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ และทำคลิปให้ดีกว่าเดิมด้วย วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ